Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่รับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสเปค และก็ข้อมูล Official นะครับของมือถือจากค่าย realme นะผมนั่นก็คือ realme GT Neo 3 นะครับซึ่งเปิดตัวกันมาแบบสดๆร้อนๆนะครับวันนี้นะครับผมก็จะนำสเปคนะครับทั้งหมดนะครับมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าสเปคของ realme GT Neo 3 เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับและที่สำคัญนะครับ ผมเห็นในเว็บนะครับของกสทชเนี่ยเขาผ่านการรับรองจากกสทช เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อมูลแล้วก็สเปคนะครับผมจะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวลองไปฟังกันเลยครับ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับ realme GT Neo 3 นะครับรอบนี้นะฮะมาพร้อมกับชิปใหม่กล้องใหม่ชาร์จไว 5 นาทีนะฮะที่สำคัญจอ 120 Hz นะครับมาดูกันอย่างแรกที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องนะฮะสำหรับความหนาของตัวเครื่องครับจะอยู่ที่ 8.2 มิลลิเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ 188 กรัมนะครับถือว่าเบาพอสมควรนะฮะมาดูกันที่หน้าจอกันบ้างนะครับสำหรับหน้าจอนะครับจะอยู่ที่ 6.7 นิ้วเป็นหน้าจอแบบ AMOLED รองรับ HDR10 Plus ความละเอียดหน้าจอนะครับเป็นระดับ Full HD Plus นะครับความหนาแน่นของพิกเซลจะอยู่ที่ 394 ppi อัตราส่วนหน้าจอจะอยู่ที่ 94.2% ค่า refresh rate นะครับจะอยู่ที่ 120 Hz Touch Sampling Rate จะอยู่ที่ 1000 Hz ความคมชัดของสีนะครับ 5,000 ต่อ 1 สีสันของหน้าจอนะครับให้สีสันมาถึง 1,000 ล้านสี ความอิ่มตัวของสีระดับ DCI P 300% สำหรับกระจกหน้าจอนะครับก็จะเป็น Corning Gorilla Glass 5 นะฮะนอกจากนี้นะครับผมเขายังมีชิปเซตที่เป็นชิปเซตกราฟิกอิสระนะครับเพื่อช่วยประมวลผลอัตรา frame rate ในการเล่นเกมนะครับซึ่งจะช่วยประมวลผลอัตรา frame rate ในการเล่นเกมนะครับรักษาอาการกระตุกนะครับทำให้ภาพในการเล่นเกมเนี่ยจะลื่นไหลแล้วก็เนียนยิ่งขึ้นนะฮะ มาดูกันที่ชิปเซตกันบ้างนะครับรอบนี้นะครับ realme GT Neo 3 นะครับเลือกใช้ชิปเซตตัวใหม่ของ MediaTek Dimensity 8100 5G ซึ่งใช้เทคโนโลยีการผลิตระดับ 5 นาโนเมตรจาก TSMC นะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตชิปเซต CPU นะครับเป็นแบบ Octa Core นะครับ GPU เป็นของ Mali G610 MC6 รันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน12 นะครับและที่สำคัญเนี่ยครอบทับด้วย realme UI เวอร์ชัน3.0 นะครับซึ่งเป็น UI ใหม่นะครับจากทาง realme ที่ปรับปรุงไอคอนแล้วก็การทำงานต่างๆนะครับของ UI เวอร์ชันนี้นะครับให้ดูดีแล้วก็สวยงามยิ่งขึ้นนะครับต่อมานะครับมาพูดถึงเรื่องกล้องนะครับรอบนี้ก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับเพราะว่าให้กล้องหลังมาที่ 3 ตัวนะครับโดยที่กล้องหลังนะครับผมความละเอียดจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับใช้กล้องของ Sony IMX 766 นะครับมี OIS มาให้ด้วยนะครับทางยาโฟกัสนะครับจะเทียบเท่า 23.6 มิลลิเมตรมุมมองของกล้องจะอยู่ที่ 4.4 องศา ค่า f อยู่ที่ 1.88 ขนาดเซ็นเซอร์จะอยู่ที่ 1 ต่อ 1.56 นิ้วนะฮะ มาดูต่อกันที่เลนส์ที่ 2 นะครับผมนั่นก็คือเลนส์ Ultra Wide นะครับ ซึ่งมีความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ ทางยาวโฟกัสเทียบเท่า 15.4 มิลลิเมตร มุมมองครับจะอยู่ที่ 119.7 องศา ค่า f จะอยู่ที่ 2.25 และเลนส์สุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือเลนส์ macro ระดับ 4 เซนติเมตรนะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ 2 เมกะพิกเซล ทางยาวโฟกัสนะครับเทียบเท่า 21.8 มิลลิเมตร มุมมองของกล้องนะครับก็จะอยู่ที่ 88.8 องศา ค่า f จะอยู่ที่ 2.4 นะครับ นอกจากคุณสมบัติเด่นนะครับของกล้องหลังทั้ง 3 ตัวนะครับผมยังมีฟังก์ชันพิเศษสำหรับการถ่ายภาพนะครับ นั่นก็คือ Night Shot Quick Five นะครับ ซึ่ง Night Shot Quick Five นะครับเขาบอกว่าจากเดิมเนี่ยที่ใช้เวลาถ่ายภาพโหมดกลางคืนนะครับแล้วก็ประมวลผลภาพออกมาเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 2-4 วินาทีนะฮะตอนนี้ลดเวลาการประมวลผลของภาพในการถ่ายภาพโหมดกลางคืนเนี่ยให้เหลือเพียง 0.8 วินาทีเท่านั้นนะฮะซึ่งถือว่าเป็นการประมวลผลได้ค่อนข้างที่จะเร็วเลยทีเดียวนะครับมาดูกันที่คุณสมบัติการถ่ายวิดีโอของกล้องหลังกันบ้างนะครับ การถ่ายวิดีโอกล้องหลังนะครับผมรองรับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 4K 60 frame rate นะครับ การถ่ายวิดีโอแบบ slow motion จะอยู่ที่ 720p 480 frame rate นะครับ การถ่ายวิดีโอกล้องหลังเนี่ยก็มี ES กันสั่นมาให้นะครับ แต่สามารถถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ 1080p 60 frame rate นะครับ การถ่ายวิดีโอแบบซูมเนี่ยรองรับสูงสุดอยู่ที่ 4K 60 frame rate นะครับ ฟังก์ชันต่างๆสำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับก็มีมาให้อย่างครบกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอแบบ stable bokeh video นะครับ beauty video filter video slow motion การถ่าย time lapse นะครับและการถ่ายโหมดภาพยนตร์นะฮะแต่ทั้งหมดที่พูดมานะครับสามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้สูงสุดอยู่ที่ 1080p 30 frame rate เท่านั้นนะครับ มาดูต่อกันที่กล้องหน้านะครับผมกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 เมกะพิกเซลนะฮะใช้เซ็นเซอร์ของ Samsung นะครับมุมมองกล้องจะอยู่ที่ 82.3 องศา f อยู่ที่ 2.45 นะฮะสำหรับฟังก์ชันของกล้องหน้านะครับก็มีฟังก์ชันหลายฟังก์ชันมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพการถ่ายวิดีโอการถ่ายภาพพาโนรามาถ่ายภาพบุคคลถ่ายภาพกลางคืนนะครับโดยทั้งหมดเนี่ยก็จะมีการถ่ายภาพแบบ AI ด้วยนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอของกล้องหน้านะผมก็จะรองรับการถ่ายวิดีโออยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับมาดูกันที่หน่วยความจำภายในเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับ RAM นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 ขนาดด้วยกันนะฮะ เริ่มตั้งแต่6 GB 8 GB และ 12 GB เป็นแบบ LPDDR5 นะครับสำหรับ storage เครื่องนะครับมีให้เลือก 2 ขนาดได้แก่ 128 GB และ 256 GB เป็นแบบ UFS 3.1 นะครับ ไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้นะครับ ซื้อเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะฮะสำหรับ RAM 6 GB ROM 128 GB นะครับ จะจำกัด fast charge อยู่ที่ 80 วัตต์เท่านั้นนะครับ เอาใจสายเกมกันบ้างนะครับสำหรับ realme GT Neo 3 เนี่ยฮะ ได้ปรับปรุงระบบลดอุณหภูมิของตัวเครื่องขณะเล่นเกมนะฮะ ซึ่งเขาจะเพิ่มพื้นที่กระจายความร้อนนะครับ โดยเปรียบเทียบกับ Realme GT 2 Pro นะครับ พื้นที่กระจายความร้อนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะคิดเป็น
4.74% นะครับด้วยนวัตกรรมที่เขาใช้สเตนเลสบวกกับทองแดงบริสุทธิ์ผสมกับแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับวัสดุเดิมนะครับก็จะมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแน่นอนนะครับว่าเมื่อเขาปรับปรุงระบบปรับอุณหภูมิของตัวเครื่องนะครับก็จะทำให้การเล่นเกมหรือว่าการใช้งานหนักๆนะครับก็จะทำให้อุณหภูมิของตัวเครื่องเนี่ยไม่สูงมากจนเกินไปนะครับทำให้การใช้งานลื่นไหลมากยิ่งขึ้น มาดูกันที่ GT Mode 3.0 นะครับด้วยเทคโนโลยีดังกล่าวนะครับมาช่วยประสิทธิภาพ frame rate ขั้นสูงนะครับที่ใช้แพลตฟอร์ม MTK นะครับมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน ปรับปรุงอัตรา frame rate ของการเล่นเกมนะครับให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะฮะนอกจาก Cooling System Max นะครับ GT Mode 3.0 นะฮะยังมีมอเตอร์กันสั่นให้ด้วยนะครับซึ่งเป็นมอเตอร์แนวราบแกน X นะครับทำงานร่วมกับอัลกอริทึมการสั่นของ Rich Tab นะฮะเหมาะสำหรับการเล่นเกมมือถือที่หลากหลายนะครับเพราะจะทำให้การสั่นเนี่ยคมชัดแล้วก็เป็นสามมิติมากขึ้นนะครับซึ่งสายเกมเนี่ยน่าจะถูกใจสิ่งนี้เอามากๆเลยนะครับสำหรับลำโพงของ realme GT Neo 3 นะครับเป็นลำโพงแบบคู่รองรับเสียงแบบคู่ของ Dolby Atmos และ Hi-Res Audio นะฮะไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือว่าการดูหนังฟังเพลงนะครับก็ให้เสียงที่ดีและมีคุณภาพนะฮะ สำหรับการเชื่อมต่อต่างๆครับก็มีมาให้อย่างครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi 6 นะฮะ Bluetooth เวอร์ชัน5.3 NFC และพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ USB Type C 2.0 นะฮะที่สำคัญเนี่ยเขายังมีเสารับสัญญาณรอบตัวเครื่องนะครับทำให้การรับสัญญาณนะครับไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หรือว่าการรับสัญญาณแบบ 4G 5G เนี่ยก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะสำหรับการสแกนลายนิ้วมือนะครับผมก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือที่บนหน้าจอนะครับ มาดูกันต่อที่แบตเตอรี่กันบ้างนะครับ อันนี้ไม่พูดไม่ได้นะครับ เพราะว่ารอบนี้นะครับ realme GT Neo 3 เนี่ยให้แบตเตอรี่มาถึง 4,500 มิลลิแอมและ 5,000 มิลลิแอมนะครับ โดยจะแยกตามนี้นะครับสำหรับแบต 4,500 มิลลิแอมนะครับ รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 150 วัตต์นะครับ ซึ่งเขาเคลมว่าชาร์จตั้งแต่ 0 ถึง 50%เนี่ยจะใช้เวลาเพียง 5 นาทีนะฮะสำหรับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมนะครับ รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 80 วัตต์นะครับ ชาร์จตั้งแต่ 0 ถึง 100 นะครับ ใช้เวลาเพียง 32 นาทีเท่านั้นนะครับสำหรับราคาวางจำหน่ายของ realme GT Neo 3 ในประเทศจีนนะครับ ผมก็จะขึ้นให้ท่านผู้ชมดูดังนี้นะฮะ เทียบราคานะครับ จากเงินหยวนเป็นเงินไทยก็ตามนี้นะครับท่านผู้ชม
เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับข้อมูลของ realme GT Neo 3 นะครับต้องบอกเลยว่ารอบนี้ realme เขาจัดหนักจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องใหม่นะครับชาร์จไวแบบใหม่นะฮะที่สำคัญนะครับผมมาพร้อมกับชิปตัวใหม่นะครับซึ่งรอบนี้ครับผมต้องบอกตรงเลยว่า realme เขาทำการบ้านมาดีมากนะครับเพราะว่ามีอะไรก็ใส่เข้าไปให้หมดคือยัดสเปคแบบจัดหนักจัดเต็มนะซึ่งราคาเองที่จะเข้าไทยนะครับต้องมารอลุ้นอีกทีนะครับว่าจะประมาณกี่บาทนะครับสำหรับรุ่นตัวท็อปนะของ realme GT Neo 3 นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะผมที่เป็นสาวกของมือถือจากค่าย realme นะครับผมก็รอกันได้เลยนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ realme GT Neo 3 เนี่ยผ่านการรับรองจากกสทช.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก็น่าจะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยประมาณเดือนมิถุนายนนะครับอันนี้ผมเดาๆนะครับว่าน่าจะเป็นประมาณเดือนมิถุนายังไงก็รอติดตามชมข้อมูลจากทาง realme แล้วก็ช่องผมอีกทีนะครับ
ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม บ๊ายบาย